ณ เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่ง คุณสมภพ นักการเมืองท้องถิ่นผู้มากด้วยบารมี ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยคำสัญญาว่าจะพัฒนาบ้านเมือง ให้ถนนสะอาด โรงเรียนดี และประชาชนมีความสุข แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยการทุจริต เขาใช้เงินภาษีประชาชนก่อสร้างถนนที่ไม่ได้มาตรฐาน ตึกเรียนที่เพิ่งสร้างก็ร้าวไปทั้งหลัง เด็กนักเรียนต้องเรียนกลางแดดกลางฝน ขณะที่เขาและครอบครัวกลับร่ำรวย มีรถหรูและคฤหาสน์ใหญ่ วันหนึ่ง เด็กนักเรียนหญิงชื่อพลอย ล้มกลางสนามเพราะวิ่งไปบนถนนที่พังยับจากฝนตก เธอบาดเจ็บหนัก ทำให้ครูและชาวบ้านโกรธแค้น ต่างลุกขึ้นตั้งคำถามว่า ทำไมโครงการที่ทุ่มงบหลายล้านถึงพังได้ในเวลาไม่กี่เดือน ครูใหญ่พูดในที่ประชุมชาวบ้านว่า เด็กๆ ของเราต้องได้เรียนในโรงเรียนที่ดี ไม่ใช่ตกอยู่ในอันตรายเพราะเงินที่ถูกโกงไป เราจะยอมให้คนไม่ซื่อสัตย์มากินภาษีต่อ